เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายในห้องนี่ทุกคนเป็นโรงแรม3ดาวนะเข้ามาเนี่ยถือว่าโอเคเลย งานตกแต่งสไตล์เขาเรียกว่าอะไรนะชิโน-โปรตุกีสของแท้เลยนะนี่ทุกคนซุ้มประตูโค้ง ดูสิ เห็นไหมสไตล์ถือว่า คุ้มกับราคาที่เสียไปมากๆ500นอนได้3คน2เตียงทุกคนดูดิ นี่เราดูผ้าม่าน นี่คือยงหยอกบ่งบอกเขาเรียกอะไรนะ บ่งบอกถึงยุคสมัยเลยนะ นี่ ก็คือนี่เราเดินนี่คือหน้าห้องนะนี่แบบเป็นประตูเห็นไหม หน้าห้องเป็นประตู เข้ามาเนี่ยเราจะเจอ ขวา ถ้าขวามือผมเนี่ยเข้ามาเจอ เป็นไง built-in ที่นั่งแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะตกแต่งด้วย กระเบื้อง เป็นกระเบื้องคล้ายๆกระเบื้องสระน้ำ